สำหรับในการถอยจอดเทียบข้างฟุตบาทนะครับ จอดเทียบข้างมีรถอยู่ด้านหน้าด้านหลังครับ สเต็ปมาตรฐานนะครับ วิ่งตรงมาครับ ให้กระจกมองข้างเท่ากันครับ นะครับ อย่างคันนี้เป็นคันเล็กๆ ก็สามารถทำได้ครับ อันนี้ Suzuki Swift นะครับ เป็นป้ายแดงมือใหม่ออกมาเลยนะครับ ทีนี้เข้าเรื่องกันครับ กระจกมองข้างเท่ากันครับ ใส่เกียร์ถอยหลังถอยมาแล้วหมุนขวาครับ ทำไมต้องหมุนขวาล่ะครับพี่ตั้ม เพราะซองอยู่ฝั่งขวาไงล่ะครับผม โค้งเข้ามาปุ๊บดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเห็นป้ายทะเบียนคันด้านหลังคือล้อตรงถอยมาตรงๆครับ กระจกมองข้างฝั่งขวานะครับบังไฟท้ายครับหมุนมาครับไหลมาเรื่อยๆหมุนฝั่งไหนครับพี่ตั้มครับหมุนฝั่งซ้ายครับเปิดด้วยขวาก็ต้องปิดด้วยซ้ายครับ หมุนซ้ายให้หมดครับไหลมาช้าๆเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆหมุนมาโค้งมาหมุนมาโค้งมาปุ๊บสมมุติว่าท้ายเบียดถอยไปไม่ได้แล้ววิธีแก้ก็คือนะครับหมุนขวาเพื่อดึงหน้าเข้ามาครับเดินหน้าใส่เกียร์เดินหน้านะครับหมุนดึงเข้ามาครับดึงเข้ามาดึงเข้ามาแล้วดูครับว่าเข้าไปใกล้คันด้านหน้าหรือยังถ้าใกล้แล้วใส่เกียร์ถอยหลังถอยใหม่ครับ ถอยใหม่ปุ๊บถอยมาตรงๆนะถอยมาตรงๆเสร็จแล้วมาเช็คดูครับว่าได้ตำแหน่งหรือยังแบบนี้เลยครับทีนี้นะครับมาดูกันอีกมุมหนึ่งครับ ตรงมาเรื่อยๆครับวิ่งตรงมาเราเจอซองแล้วใช่ไหมถ้าเจอซองแล้วปุ๊บ เปิดไฟฉุกเฉินให้คันหลังรู้ว่าเราจะจอดถอยเข้าซองนะครับผมเราจะจอดเทียบข้างนะครับวิ่งตรงมาครับเหมือนเดิมเลยครับสเต็ปเดิมเลยนะให้กระจกมองข้างนะครับเท่ากันพอเท่ากันเสร็จแล้วนะครับใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บซองอยู่ฝั่งไหนครับซองอยู่ฝั่งขวาหมุนขวาให้หมดโค้งมาครับโค้งมาโค้งมาปุ๊บนะดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเห็นป้ายทะเบียนคันด้านหลังหรือยังถ้าเห็นแล้วหยุดรถคืนล้อตรงถอยมาตรงๆครับถอยมาตรงๆถอยมาถอยมาแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับบังไฟท้ายหรือยังถ้าบังแล้วถอยมาหมุนมาหมุนซ้ายมาให้หมดครับหมุนโค้งมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆนะไหลมาเรื่อยๆดูกล้องมองหลังดีๆนะครับว่าท้ายเข้าไปเบียดคันด้านหลังหรือยังนะครับถ้าไปเบียดก็ระวังดีๆครับเบรกรถให้รถช้าๆนะครับเสร็จแล้วนะครับต่อมาครับวิธีการ เลี้ยวออกจากซองนะครับ ดูสันกระโปรงครับอยู่ตรงกันชนด้านล่างของคันหน้าหรือยังนะครับเช็คนะครับถ้ายังไม่ได้ตำแหน่งถอยมาก่อนนะให้สันกระโปรงหรือขอบกระจกด้านล่างอยู่ตรงกันชนด้านล่างนะครับของคันด้านหน้าได้ตำแหน่งแล้วปุ๊บหมุนซ้ายให้หมดครับเดินหน้าใส่เกียร์เดินหน้าไหลมาครับพอรถพ้นปุ๊บดึงขวาครับแล้วคืนล้อตรงขับรถตรงๆไปแบบนี้เลยครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ